มากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Big Bike ไฟกลม วันนี้จัดให้ตามคำขอมีคนขอมาจัดฮาร์เลย์ให้หน่อยได้เลย วันนี้ผมจะพาไปลองขี่เจ้า Harley Davidson Sportster Iron พันสองนะ ตระกูล Sportster นี่มันมีเยอะมากเลยนะครับ Sportster แปดแปดสาม Sportster สี่แปด Iron พันสอง Roadster Nightster พันสอง มีเยอะแยะมากมายมั่วไปหมดอะใครชอบทรงไหนก็เลือกเอาแบบนั้นนะ แต่คันนี้คือ Sportster Iron พันสองครับ มาดูรู้จักสเปคเครื่องยนต์เขาก่อน Sportster Iron พันสองเครื่องยนต์ Evo นะ มันเป็นเครื่องยนต์ Evolution นะครับ มันไม่ใช่เครื่องยังไงเดียถ้าเป็น Sportster gen ใหม่มันจะเป็นเครื่อง Revolution Max ไปหมดแล้วครับ แต่ถ้า Sportster gen เก่ามันจะเป็นเครื่อง Evo นะ มันคนละอารมณ์กันนะการขับขี่ไม่เหมือนกันเลยครับ Sportster Iron พันสองเครื่อง Evo หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ความสูงจากพื้นถึงเบาะเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลครับ ฮาร์เลย์ไม่มีคันไหนสูงนะ น้ำหนักตัวรถรวมของเหลวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน สิบสอง ลิตร สเปคไม่ค่อยเยอะครับ รถไม่มีอะไรฮาร์เลย์ในตระกูล Evo นะ มันเป็นระบบก้านกระทุ้งครับ มันจะให้อารมณ์ฮาร์เลย์ถ้าเป็นเครื่องใหม่ Sportster S มันจะเป็นเครื่อง Revolution Max นะ มันจะเป็นอีกอารมณ์นึงเลยครับ การขับขี่ก็ไม่เหมือนกันนะ อันนั้นจะเป็นออกไปทางรถสปอร์ตรถญี่ปุ่นไปซะละ ถ้าอยากได้อารมณ์ฮาร์เลย์จริงๆก็ต้องคันนี้ครับ Sportster เครื่องตระกูล Evo เนี่ยได้หมดเลย แล้วฮาร์เลย์เป็นสายพานอยู่ละ คันนี้มีท่อ slip-on นะ สเปคไม่มีอะไร Iron พันสองก็จะแตกต่างกับ Sportster รุ่นอื่นตรงที่เป็นแฮนด์โหนมาเลยครับ จากโรงงานนะแฮนด์ผมไม่รู้ว่าแฮนด์กี่นิ้วอ่ะประมาณสิบสี่นิ้วอ่ะใครรู้สเปคแฮนด์บอกผมได้นะ ไม่ค่อยเป๊ะข้อมูลเท่าไหร่ครับรถไม่ค่อยมีสเปคอะไรเยอะ แรงม้าผมก็ไม่รู้คันนี้แรงม้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณหกสิบนิดๆม้าไม่เยอะครับ เครื่องใหญ่ม้าไม่เยอะจะขี่เป็นยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน บอกอารมณ์ไม่ถูกแต่มันคือฮาร์เลย์นะเครื่อง Evo เนี่ยอารมณ์ฮาร์เลย์ครับ ถ้าอยากได้อารมณ์ฮาร์เลย์จ๋าๆต้องเครื่องรุ่นเก่าเครื่อง twin cam เครื่อง Evo เนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เป็นพวก twin cam ถ้าเป็นตระกูล Sportster ก็ต้อง Evo ถ้าเป็นยุคใหม่พวก Sportster S Nightster มันจะเป็นอีกอารมณ์นึงไปเลยครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วลองไปดูได้ อันนั้นเครื่องเขาเป็นเครื่องใหม่เนาะเครื่อง Revolution Max ครับเขาทำเพื่อให้มันทันสมัย แต่มันจะตัด look ฮาร์เลย์ไปเยอะเลยอะไปพาไปลองขี่คันนี้กันดีกว่า Iron พันสองฟังเสียงไหมกุญแจเป็น keyless go นะ เหมือนกันนะฮาร์เลย์ใส่ไว้ในกระเป๋าเลย หน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรง่ายๆ แต่บอกครบหมด เอออารมณ์เครื่อง Evo นะมันจะสั่นนิดนึงนะผมให้ดู เครื่องต้องสั่นครับฮาร์เลย์ เห็นไหม เครื่องเขย่าแทบจะหลุดออกจากเฟรมอะรถมันอยู่เฉยๆนะแต่เครื่องมันสั่น ฟังเสียงไหม อืม บ้าป่ะลองขี่กันดีกว่าเดี๋ยวเด็กปั๊มกระทืบเอา <laughs> มาเบิ้ลในปั๊มเขา น้ำหนักไม่เยอะครับรวมของเหลวแล้วอยู่ที่สองร้อยกว่าเองนะ อ่ารถมี เอ บี เอส นะ บ้า นี่แหละครับ Harley Davidson เครื่อง Evo ได้ใจได้ใจเสียงมันจะเป็นลูกๆอ่ะมันจะตับตับตับหมูสับอ่ะ ถ้าเป็นเครื่อง Revolution Max แล้วมันจะทันสมัยไปเลยอ่ะ ทันสมัยมากแต่นั้นแรงนะแรงมาก อันนี้ก็จะอืดๆหน่อย บอ มันก็ไม่ใช่ไม่แรงนะแต่ว่าแรง torque ในรอบต้นมันจะไม่ค่อยดึง คันนี้ไม่ได้จูนด้วยเพราะว่าคันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ปลายท่อเป็น slip-on นะรถยังไม่ได้จูนนะถ้ามีกองแล้วก็จูนอีกนิดนึงก็ผมว่าต้นจะดีขึ้นครับ อ่ะ บ้า ใครบอกไม่แรง <laughs> เราจะไม่ทำถึง top speed นะครับ อันตรายอันตรายขับขี่ให้ดูกันเฉยๆ อารมณ์ฮาร์เลย์ยุคเก่าๆที่เป็นอารมณ์เครื่อง Evo มันก็แรงนะเนี่ย บอก ถ้ารถเดิมๆที่ไม่ได้จูนนะเครื่อง Evo มันจะมารอบลึกๆหน่อยรอบกลางถึงรอบปลายได้มาดีมากเลย แล้วกำลังเหลือแรงบิดเยอะ แรงบิดเยอะกว่าแรงม้าอีก แรงบิดถ้าผมจำไม่ผิดนี่จะเก้าสิบกว่านิวตันเลยนะ ช่วงล่างก็โอ้โหแข็งเลยครับ เบรกก่อน พวกระบบเบรกปั๊มเบรกอะไรก็จะเป็นฮาร์เลย์หมดเลยนะปั๊มจานเดียวครับ นิดเดียว ฮาร์เลย์ไม่มีอะไรไม่ไม่ได้เทคโนโลยีมากมายเท่าไหร่รุ่น Sportster Iron พันสองนะไม่เหมือนพวก Sportster S นั่นก็เทคโนโลยีจ๋าเลยครับ อันนี้คือได้ความดิบความเถื่อนอารมณ์มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์มันต้องแบบนี้นะ มันก็แรงนะแต่มัน มันมาในรอบที่ลึกลึกหน่อยรอบสูงหน่อยรอบกลางถึงรอบปลายเป็นต้นไป แล้วมันก็ไม่ใช่ดึงเหมือน Sportster S นะคนละอารมณ์ครับ ผมว่าอันนี้ขี่ง่ายกว่า Sportster S นะ Sportster S มันแรงครับเราต้องรับกับแรง G ที่มันเยอะนะ อันนี้เปิดคันเร่งไปเถอะไม่ดึงเท่าไหร่ไม่เหนื่อยครับแต่ช่วงล่าง ช่วงล่างมันเป็นโช้คคู่อะ แล้วเขาเซตมาแข็งเลย ค่อนข้างแข็งนะ ช่วงล่างผมไม่รู้ว่าหน้าหลังนี่เขาเซตมา balance กันไหมแต่หน้ารู้สึกย้วยครับ รถมีอาการสะบัด มันด้วยทรง cruiser ด้วยนะมันไม่ใช่รถสปอร์ตนะเราไม่ได้เอาไปแข่งกับใครนะเราแค่เอาไปขี่เท่ๆกินเหล้าเดินทางออกทริปมันได้อยู่แล้ว แรงมันเหลือ ผมไม่รู้ว่าถ้าผมขี่คันนี้ผมจะยืนพื้นเท่าไหร่นะออกทริปเดี๋ยวรอไปข้างนอกก่อนตอนนี้รถมันเยอะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับบ้านเกิดบิ๊กไบค์ไฟกลมนะ มันแน่นครับเสียงมันเป็นลูกนะถ้าเป็นเครื่อง Sportster S เครื่อง Revolution Max มันจะ มันไม่ตับแบบเนี้ย แต่มันแรงกันนะมันแรงเลย เครื่องมันจะ smooth กว่านี้ แล้วอาการสั่นมันจะน้อยกว่านี้มากครับแทบไม่มีความรู้สึกสั่นเลยนะถ้าเป็น Sportster S อะแต่พอเป็นเครื่อง Evo เนี่ยแม่งโคตรสั่นเลยแหละ สั่นเลยล่ะสั่นไข่สั่น ไข่สุกมากร้อนเพราะว่าสูบหลังมันอยู่ตรงไข่ผมพอดีเลยนะตอนนี้ รู้สึกว่าร้อนไข่ครับ เนี่ยผมเปิดคันเร่งในเกียร์สูงนะมันก็มีแรงให้เราเล่นตลอดนะ แรงบิดมันเยอะแต่แรงม้าไม่เยอะเท่าไหร่ Iron พันสอง รถ cruiser ครับจะเอาอะไรมากเขาเอาไว้เท่นะเขาไม่ได้เอาไปแข่งกับใครนะ ผมบอกเลยฮาร์เลย์เป็นรถที่ไม่ดีอะแต่แม่งเท่ เท่สุดละ ขี่ก็ลำบากร้อนสั่นแพงก็แพงแต่แม่งเท่สุด จะมีใครเท่กว่านี้อีกไหมอ่ะ นี่คือฮาร์เลย์ครับ ซื้อความเท่ครับไม่ได้ซื้อความสบายนะ ยิ่งเป็นตระกูลพวก touring ของเขาพวก Glide นี่ มันจะว่าขี่สบายก็ไม่เชิงครับถ้าเดินทางอะสบายนะพวก Road Glide Road King Street Glide อะไรพวกนี้ แต่เวลาขี่ในเมืองอยู่บนดอยอะไรเงี้ยลำบากแน่นอนเพราะว่าคันแม่งใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะมากครับ ความสูงเบาะมันอาจจะดูไม่เยอะนะแต่เวลาเราไปนั่งคล่อมอะพวกรถตัวใหญ่ๆพวก touring ของเขาขาเราจะกางนะจะเขย่งครับ เวลาประคองรถต้องกะน้ำหนักให้ดี อยู่ๆจะไปเลี้ยวกลับรถแบบไวๆนี่ไม่ได้ครับล้มแปะทุกคันไม่รอดหรอก แต่คันนี้มันว่า ดูดิ โคตรดิบโคตรดิบ <laughs> ดิบมาก มันทั้งกระแทกกระทันทั้งรถสั่นทั้งเครื่องเขย่าแม่งรวมกันอยู่ในที่เดียวครับ Sportster Iron พันสอง ธรรมดาช่วงล่างรถ cruiser นะมันจะไม่นิ่งไม่เนียนหรอกมันจะโยนโยนย้อยๆแบบนี้แหละมันเป็นโช้คคู่ด้วย แต่รถ cruiser ครับยังไงก็คือ cruiser นะ ขี่ไม่เนียนโยนย้วยมีแน่นอนเจอแน่นอน เข้าโค้งเป็นไงไม่รู้เดี๋ยวไปดู มันเข้าได้แต่มันก็เข้าได้ไม่ลึกครับเพราะว่า ใต้ท้องมันต่ำนะพวกพักเท้ามันเป็น พักเท้ามันก็อยู่ใกล้พื้นครับ เมื่อกี้ผมแอบกลับรถเร็วๆแล้วแบบเฉียดเท้าไปนิดเดียวเอง แล้วคันนี้มีห้าเกียร์นะ Sportster พันสอง Iron ผมไม่รู้ว่าทุกรุ่นเลยเปล่าที่เป็นเครื่อง อี โว นะห้าเกียร์หมดทุกรุ่นเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ขี่มาแป๊บเดียวรู้สึกเหนื่อยแล้ว ตูดชาไปหมดแล้วฮาเล่ โอ้โห ดูดิ แล้วท่านางแม่งรับลมแบบเต็มๆครับยังไงก็ไม่รอดเนี่ยอยากเท่ต้องอดทนนะ โอ้ยร้อยสามก็ ไม่อยากไปต่อ เอาจริงๆนะถ้าผมขี่คันนี้ออกทริปนะผมวิ่งร้อยยี่อ่ะ ไปเร็วกว่านี้เหนื่อยครับเหนื่อยไปได้แต่มันเหนื่อย เราต้องเก่งสู้ลมเยอะมันเป็นแฮนด์ทรงแฮนด์โหนนะแฮนด์กระเช้านะ ถ้าอยากซิ่งต้องโรเตอร์ครับโรเตอร์พันสองแฮนด์มันจะหมอบนะอันนั้นอ่ะเอาไว้ซิ่งนะ ผมว่าโรเตอร์ซิ่งกว่านี้ แต่เนี่ยอันนี้เราที่โก้เราเอาทรงนะเราไม่ได้ไปแข่งกับใคร ไปได้ถ้าคุณอดทนไหว แต่ผมอายุเยอะแล้วผมเคยดู ในช่องต่างประเทศเขาทำ top speed ก็เยอะอยู่นะ แต่จำไม่ได้แล้วครับคันนี้ top speed เท่าไหร่เราจะไม่ทำนะ หน้ามันอย่างนี้เลยไหวไหวไหวโดนลมแม่ง ร่อนนะ ตามชื่อเลยครับ Iron พันสองร่อน ความเร็วอยู่ร้อยสาม โอ้ <laughs> เหนื่อยครับขี่ฮาร์เลย์เหนื่อยแต่เท่ มันดิบ ถ้าเป็นตระกูลเครื่องเก่าๆของฮาร์เลย์เนี่ยอารมณ์นี้หมดนะพวกถ้าตัวใหญ่ก็เป็นพวกเครื่อง twin cam ก็อย่างเงี้ยครับเหนื่อยมันสั่น แต่พวกรถใหญ่ๆพวก ตระกูลเครื่อง twin cam พวก Softail คันใหญ่ๆมันจะสบายกว่านี้ตรงช่วงล่างครับ Sportster เสียเปรียบเขาตรงช่วงล่างนี่แหละ คันมันเล็กนะ รถมันจะร่อนง่ายครับแล้วก็ช่วงล่างก็จะแข็งหน่อย อาจจะเป็นด้วยด้วยด้วยเฟรมเขาที่มันไม่ใหญ่แล้วเบาะเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เลยทำให้เรานั่งแล้วแข็งมากแล้วตอนนี้ แต่ถ้าเป็นพวกตระกูล touring Fat Boy ขึ้นไปเนี่ยสบายนะสบายกว่านี้ครับ โอ้โห รถแบบ ล่อนเลยอ่ะ โอ้ รถมันแรงครับมันมาในรอบรอบลึกๆนะรอบกลางถึงรอบปลายยิ่งรอบปลายยิ่งมาไวแต่ว่า เราสู้ลมไม่ไหวผมนั่ง แฮนด์มันชูสูงอะเรารับลมเต็มๆเลยกลางแขนรับลมจักรแล้ผมแห้งหมดแล้วเมื่อกี้ร้อนนะจักรแล้เปียกตอนนี้แห้งไปแล้ว รถมันมีแรงมีกำลังครับแต่มันไม่ดึงมาเรื่อยๆมาตลอด คันเร่งผมยังไม่ใช้เยอะนะเนี่ยมันยืนพื้นร้อยสามร้อยสี่สบายอยู่แล้วครับแต่ว่าลมที่ตีเราตอนนี้แรงแรงกว่ารถเยอะเลย เนี่ยไปดิ ร้อยสี่ก็เดินทางได้ครับไหวอยู่ ถ้าทนได้ไปได้ ทางหน้าโค้งถนนลื่นด้วยไปใส่กันไป โอ้โหล่อน อ่าร้อยสี่เข้าโค้ง เข้าได้ครับแต่รถโคตรล่อนเลย เห็นไหมเห็นอาการไหมโอ้โอ้โอ้ โอ้ยล่อน อ้ายเบรก เสียว ล่อนแบบไอรอนพันสองล่อนสมชื่อ แต่มันเท่ มันดิบ รถขี่ไม่ดีครับไม่ดีทุกตรงเลยแต่แม่งเท่สุด ผมไม่อวยครับรถไม่ดีแต่มันเท่ อยากเท่ก็ต้องทนนะ ทนไม่ได้ก็ไม่ได้เท่ครับ แต่ผมว่าสนุกอยู่แต่มันเหนื่อยนิดนึงครับด้วยช่วงล่างด้วยเครื่องมันที่เขายังเป็นเครื่อง อี โว แต่มันมันนะเสียงมันได้นะ โอ้เขาแซงผมคิดว่าเขาหลบ มันมันเหนื่อย <laughs> บล็อกหน้าปัดเรือนใหม่ก็มีบอกครบนะมีจริงๆมีแจ้งเตือนแทบทุกอย่างครับแต่มันซ่อนอยู่ตามแดชบอร์ดอะไรพวกนี้ ระบบเบรกก็ก็เพียงพอครับเพราะว่ารถมันไม่ได้แรงอะไรมากนะในยุคเจนนี้นะ ไม่ต้องอัพอะไรครับมัน มันพอดีกับ สมรรถนะที่เขามีอยู่แล้วเพียงพอแล้ว ไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟังมันไม่มีอะไรให้เล่าฮาร์เลย์ ขี่ฮาร์เลย์ยังไงก็คือฮาร์เลย์ ไปแล้วครับ ว่ามันก็ซิ่งได้นะเนี่ย ผมจะลองดันยาวๆเลยนะคลิปนี้ ไม่รีบครับไม่รีบเลิกงานแล้ว <laughs> ไปร้อยสี่ยาวๆ โอ้ขี่ Sportster ออกทริปนี่ใช้ร่างกายหนักมากครับ ต้องทนทั้งแรงลมทั้งทนทั้งอารมณ์รถมันที่มันดิบ มากๆเลยนะ รถไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยเหลือตัวเองหมดเลย แต่มันก็พลิ้วนะเนี่ยผมก็ซิกแซกคล่องตัวนะแต่ว่าถ้าเรา ความเร็วสูงๆมันจะล่อนครับช่วงล่างมันไม่ได้มันเป็นรถ cruiser นะ โอ้ย เมื่อกี้โดนรอยต่อคอสะพานแม่งจุก ขี่เบาๆกันผ่านด่านเดี๋ยวตำรวจก็ตื่น <laughs> เดี๋ยวขากลับผมต้องผ่านอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะเล่นเอา ขวา โค้งเข้าได้ครับ แต่ความเร็วที่เหมาะสมนะถ้าความเร็วสูงๆมากๆก็พักพักเท้าคุณขูดพื้นแน่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ พักเท้าผมที่เป็น mid control นี่เกือบโดนพื้นแล้วเมื่อกี้ มือเดียวได้ไหมได้อยู่ อีกโค้ง ไม่ยกคันเร่งนะกดเพิ่มด้วยฮะ เฮ้ยได้นะได้นะ เริ่มเข้ามือแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ไปดิ <laughs> รถ รถแห่งร่อน รถไม่ไปแต่ผมจะไป ไปดิ ร่อนทุกโค้ง โอ้โห บ่ายมาไม่มียกครับ โอ้ยโอ้ยร่อนโอ้ย โอ้โห เมื่อกี้เจอรอยต่อถนนลึกนิดเดียวรถแบบไหวทั้งคันเลยโอ้โหน่ากลัว โอ้โห เขาไม่ได้ทำมาซิ่งจริงๆนะครับฮาร์เลย์เขาทำให้ขี่จุ้ยๆเท่ๆนะ เราขี่ผิดประเภทครับ ขี่เป็นฮาร์เลย์ซิ่งเลย เด้ ดูเด้ มันเข้าได้ครับแต่รถมันไม่ไม่ไหวนะ เอาแค่ไหวครับ ขี่เป็นรถสปอร์ตเลยฮะ โค้งนี้ต้องยกครับโคตรเหี้ยถนน <laughs> เดี๋ยวคว่ำ อ๋อ มัน มันเหนื่อย <laughs> โอ้ยโดนโดนพักเท้าโดน แอดมินเผลอไปหน่อย ลืมตัวครับ พักเท้าแม่งขูดเลย ป่ะ เราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ Harley Davidson Iron พันสองเดี๋ยวหาที่มาเหมาะก่อนน่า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 กลับรถไวๆพร้อมฟั่มเลยนะ นะผมจอดมาเหมาะกัน โคตรเหนื่อย แล้วฮาร์เลย์มันเป็นอะไรกับเกียร์ว่างก็ไม่รู้นะหาเกียร์ว่างยากทุกคันเลยนะ เนี่ย เออเออ แล้วก็ขาตั้งอีก ไม่ดีอะไม่มีตรงไหนดีเลยแต่แม่งเท่ เหนื่อย <laughs> ขี่จากในเมืองมาเขาพึ่งนี้ก็เหนื่อยแล้วนะเขาพึ่งอุตรดิตถ์นะครับนี่จุดพักรถนะเขาพึ่งอุตรดิตถ์ครับใครผ่านก็แวะพักรถได้นะ ข้อมูลก็คงได้กันไปไม่มากก็น้อยนะผมก็ไม่รู้จะให้ข้อมูลในด้านไหนบ้างครับข้อมูลสเปคเขาไม่เยอะครับ แต่รถขี่เหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อยโคตรเลยเหนื่อยเยี่ยๆเลยแต่มันเท่ มันแลกกันนะมันต้องแลกอะอยากเท่ก็ต้องแลกอะ สำหรับใครที่ อยากได้ข้อมูลลึกๆก็ลอง search Google ดูครับมีหลายเว็บไซต์เขียนไว้นะ แต่ผมหามาได้ก็ประมาณนี้แหละข้อมูล โอ้โหแต่ตอนนี้ไข่ชาตูดชาเดินไม่ได้ครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรีวิวรถหรือพาไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นก็ฝากติดตามด้วยนะ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับแอดมินเหนื่อยแล้วขี่ฮาร์เลย์นี่เหนื่อยเลยยอมครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ